กองทุน Principal VNEQ-A ครับ กองทุนนี้นะครับจะเข้าไปลงทุนในหุ้นที่จดทะเบียนในเวียดนามนะครับ หรือว่าเป็นหุ้นที่ลงทุนหรือทำธุรกิจเกี่ยวข้องอยู่ในเวียดนามโดยตรงนะครับ นอกจากนี้กองทุนดังกล่าวก็ยังสามารถเข้าไปลงทุนใน อี ที เอฟ กองทุนรวมดัชนีนะครับที่เรียกว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมี Index ที่เป็น benchmark นะครับ แล้วก็การลงทุนบน อี ที เอฟ นะครับเขาก็จะไปอิงกับตัว Index ต่างๆ เพื่อสามารถสร้าง performance ให้ใกล้เคียงกับตัวดัชนีที่ไปอ้างอิงตรงนั้นครับ โดยกองทุนนี้นะครับก็ถ้าเราไปดู performance ย้อนหลังนะครับ จริงๆเขาค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยในกลุ่ม peer เดียวกันนะครับ โดยกองทุนนะครับเขาก็จะมีวิธีการบริหารโดยเป็น top down นะครับ approach แล้วก็ bottom up approach โดยตัว top down ก็จะดูทางด้านภาพรวมของเศรษฐกิจนะครับ หลังจากนั้นอ่ะก็เขาก็จะมีการใช้ตัว bottom up approach นะครับ โดยจะมี เอฟ เอ็ม วี model นะครับ โดยเป็น fundamental momentum แล้วก็ valuation model ในการคัดเลือกหุ้นรายตัวออกมานะครับกองทุนนี้นะครับเขาก็จะมีการเข้าไปลงทุนตรงนะครับ ก็จะมี เอฟ พี ที Corporation นะครับ โดยกองทุนนี้ก็จะเป็น ไอ ที Company นะครับ หรือเป็นเทคโนโลยี ยักษ์ใหญ่ในเวียดนามนะครับ โดยเขาก็จะทำทางด้านที่เป็น Software and Service นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีขายพวกซอฟต์แวร์ให้กับองค์กรในประเทศต่างๆด้วยครับ โดยตัวที่เขา co อยู่กับต่างชาติก็มีเช่นกัน ก็คือเขายังมีการ co กับทางด้านที่เป็นบริษัท Microsoft นะครับ หรือว่า ไอ บี เอ็ม นะครับ เป็นต้นตัวที่สองนะครับก็จะเป็นตัวเวียดนาม Dairy Product นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เขาขายนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับนมนะครับ หรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับนม ถ้ามองคล้ายๆบ้านเราก็อาจจะเป็น ซี พี เอฟ นะครับ ที่มีขายผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ตรงนี้ซึ่งเรียกว่าแบรนด์ของเขาก็ถือว่าเป็น มากิน Market Share ค่อนข้างใหญ่ในตลาดเวียดนามเลยครับ ตัวที่สามนะครับก็จะเป็น Housing Development Bank นะครับ โดยตัว Housing Development Bank นะครับ โดยปกติแล้วเขาก็จะเป็นธนาคารพาณิชย์นะครับ แต่ว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่เขาลงทุนหรือ specific ลงไปนะครับ ก็จะเน้นไปทางด้านที่เป็น consumer financing นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็ถ้าเรียกว่าประชากรมีการจับจ่ายใช้สอยในเศรษฐกิจนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้ทางด้าน consumer finance ตรงนี้ก็จะได้รับประโยชน์ด้วยเช่นกันครับ พบกับ วี ได้ใหม่กับ Fund Idea อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ